ไปต่อ ไปต่อครับ
ซะงั้น
ขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับผม หงายขึ้น ไม่เอา โอเค เอาใส่ไป เอาไป ลงรูเป๊ะ
ยัง ยังไม่รู้ว่า
แบบนี้นะครับทุกคน เข้าแล้วครับ โบ๊ะบละเลยครับ ดันลิ่มขึ้นนะครับ หลังจากเราใส่เราก็ดันลิ่มขึ้นด้วยเลยนี่ ลิ่มมันตรงนี้นี่ ดันขึ้นไปด้วย ปลายมันก็จะโผล่นี่ นี่ครับ เห็นไหมเนี่ย ปลายโผล่แล้วนี่ ปลายโผล่นี่ มันจะหลุดทั้งแถบเลย นั่นแหละ ลงมาเลย โอเค หมุนร่องมันตรงนั้นแหละ หมุนถึงร่องแล้วก็ยัดลิ่มนี่ขึ้นคลัตช์เลย อ้าว โอเค เฟืองนั้นลงนะ มือแหละถูกแล้ว โอเค สวย ตัวนี้มั่ง เหลือเนาะ อะไหล่เหลือว่ะทุกคน
อันนี้อยู่
<laughs> ไม่เหลือนะ ใส่เข้าไปเถอะ
เดี๋ยวก็เจอเอง
ปลอกเลื่อนเกียร์ถอยไหม อยู่ไหนอะ
เนี่ยเหรอ
มันหายไปไหนปลอกเลื่อนมัน ปลอกเลื่อนหายครับ หาไม่เจอ ปลอกเลื่อนจะเป็นแบบนั้นนะทุกคนเนี่ย
เอาด้านไหนลง
เอาด้านนี้ลง
นี่มันอยู่ด้านหลังนี่
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่
เอ้ย นะลงผิดรู
ไม่ใช่มั้งนี่
ไม่ใช่ ลงแล้วเนี่ย น่าจะด้าน
เอาลงใหม่
ตัวนี้
เออ ตรงยัง ลิ่มอ่ะ โอ้ย ลิ่มหลุด อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ลิ่มน่ะสุดแล้ว
ลิ่มมันตก เอาลงมาพี่ ประมาณนี้ใช่ป่ะ เอาเฟืองเกียร์ถอยนี่ โอ้ บ่แม่น บ่แม่น เอาตัวนี้ ใช้ปลอกมันได้ใช่ไหม
เลื่อนมันไม่มีไง
หมดแล้วบอก
ปอกมีแค่นี้ เจ๊ทำ
เราก็ไปแค่นี้เนี่ย
เอาแค่นี้ก่อน
หมดแล้วแค่นั้นละมั้ง
มันไม่มีปอกให้เรา
ตัวนี้มันเข้ารูนี้ได้ไหม สวมนี่ทะลุได้ไหม
พี่ช่วยด้วยแขนขาดแล้วดิ
โอเค ใส่เลย
แขนขาดแล้วดิ แขนขาดแล้วดิ
เฮ้ย
งานลูกยิงแล้ว
โอแมนเอานั่นลง เฟืองฮะ
ใช่ป่ะ
เออ ปล่อยเลย เอานี่ลง
เอาทีดิ
ไหนก็ได้เนาะ
เออ
แต่ลิ่มมันไม่ทะลุมาไงทำไง
เอาเลยเลย
ไปบ่มือแรงอ่ะ ข้างล่างไปไหมเย็นนี้ไปนะ
ไปใช้เลย
จ้างหมอลำมาเนาะ อ๋อเรียกหมอลำ
ลิ่มมันทะลุสุดแค่นี้แหละ
บ่ฮอดใส่กันไปก่อนใส่ไปรถไม่ต้องไปเสริมหยองมันเฟืองแค่นี้
เอามาส้นยอง
เอาดีๆระวังโคตร
โอเค เสร็จเรียบร้อยครับไม่มีอะไรนะก็ไผ่
นี่นอน
อันนี้เราก็ยกขึ้นได้เลยครับ